มีอะไรให้ข้าช่วยไหม
<laughs> พราน ช่วยข้าด้วยข้าหลงป่ามาแล้ว2 วัน
ตั้งแต่ที่ข้าเติบโตมาจนถึงตอนนี้ ข้ายังไม่เคยเจอใครถูกใจจนกระทั่ง ข้าได้มาเจอเอง ข้าถึงได้รู้ว่า เองคือผู้หญิงที่ข้า รออยู่
อย่ามาแกล้งหลอกข้าเล่นเลยพรานเชษฐ์
พรานเชษฐ์เข้าป่าล่าสัตว์ไปเพียงลำพังคนเดียว โดยปกติเขาจะมีเพื่อนพรานคู่หู เข้าป่าไปด้วยกันทุกครั้ง เอ้ย ถ้ายิงได้สัตว์ตัวใหญ่จะเอาออกมาได้ยังไงวะเนี่ย พานบูนะพานบู ดันติดสาวไม่ยอมเข้าป่ามาล่าสัตว์กับข้าด้วย พรานเชษฐ์พร่ำบ่นออกมา เมื่อนึกถึงพรานบู ที่เพิ่งจะมีคนรักขึ้นมา เขาเดินคอตกด้วยความระเหี่ยใจ เมื่อไหร่นะ เราจะมีใครสักที หน้าตาก็พอไปวัดไปวาแต่ทำไมถึงไม่มีหญิงคนไหนเข้ามาหาเลยสักคน อายุก็ปาเข้าไปเลข3แล้วเนี่ย เขาเดินแบกปืนสะพายย่ามไปเรื่อยๆ มือปาดเหงื่อไปเป็นระยะ เพราะเป็นเวลาเกือบเที่ยงวันเข้าไปแล้วพรานเชษฐ์เดินเข้าป่ามา5 ชั่วโมงเต็ม ทำให้มีสภาพอิดโรยเหนื่อยล้าทันใดเขาก็มองเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีลักษณะลำต้นและกิ่งก้านเหมาะแก่การผูกห้าง พรานเชษฐ์จึงตั้งใจจะไปนั่งพักเหนื่อยตรงนั้น เพิ่งจะหย่อนก้นลงนั่งได้เพียงเสี้ยว จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของใครบางคน ดังแว่วมาตามสายลมกระทบหูเข้าพรานเชษฐ์ลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ แล้วหันมองไปยังทิศทางของเสียงนั้นทันที ใครมานั่งร้องไห้ในป่ากันวะ เสียงผู้หญิงซะด้วย พรานเชษฐ์สบถออกมา พร้อมทั้งก้าวเท้าย่องเบาเดินไปตามเสียงร้องนั้นยิ่งเดินเข้าใกล้เสียงร้องก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินออกมาจนพ้นแนวป่าเบื้องหน้าที่ขวางทางเอาไว้ เขาเห็นเข้ากับผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ที่นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้คนเดียว และดูเหมือนเธอจะยังไม่ทันรู้ตัวว่ามีใครบางคนกำลังยืนมองอยู่ พรานเชษฐ์จึงส่งสัญญาณ ด้วยการเดินให้เกิดเสียงดังขึ้น หญิงสาวหันกลับมามองใบหน้าเปื้อนคราบน้ำตา เกิดอะไรขึ้น มีอะไรให้ข้าช่วยไหม
<laughs> พราน ช่วยข้าด้วยข้าหลงป่ามาแล้ว2 วัน ตอนนี้เดินจนเมื่อยขา ก็ยังหาทางกลับไม่เจอเลย
อ้าว แล้วหมู่บ้านของเอ็งอยู่ที่ไหนกันน่ะเอ็งเข้ามาที่นี่คนเดียวงั้นเหรอพรานเชษฐ์ถาม พร้อมเดินไปนั่งลงข้างๆด้วยความสงสัยที่มีมากมาย
ข้าอยู่ที่หมู่บ้านดอนสูง พรานรู้จักไหมจ๊ะ
เหมือนข้าเคยได้ยินคลับคล้ายคลับคลาแต่ก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านนี้มันไปทางไหนอ่ะ
แล้วข้าควรทำยังไงดี ข้าจะกลับบ้านข้าได้ยังไงกัน
ถ้างั้น เอางี้ดีไหมข้าจะพาเองไปที่หมู่บ้านของข้าก่อนแล้วค่อยไปถามทางกับผู้ใหญ่บ้าน ข้าชื่อเชษนะ
ข้าชื่อวันนี้จ้ะ
พรานเชษสบตาเธออยู่นานเขาไม่เคยอยู่ใกล้หญิงใดแล้วทำให้หัวใจเต้นรัวได้ขนาดนี้มาก่อนส่วนวันนี้ก็ก้มหน้าหลบตาด้วยท่าทีเอียงอายอย่างเห็นได้ชัดทั้งสองนั่งคุยทำความรู้จักกันสักพักพรานเชษก็ตัดสินใจพาวันนีเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านของตนระหว่างทางที่เดินในป่าพรานเชษเป็นสุภาพบุรุษคอยช่วยเหลือวันนีทุกอย่างเธอเหนื่อยก็พาเธอนั่งพักแถมยังหาใบไม้มาช่วยพัดวีให้จนวันนี้รู้สึกหลงรักพรานเชษอย่างปฏิเสธใจไม่ได้
พรานเชษฐ์ข้ารู้สึกเมื่อยขาจนก้าวเดินต่อไปไม่ไหวเลย ก็ข้าเดินหาทางออกในป่ามาแล้วถึง2 วันเต็ม แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่3เข้าไปแล้ว ข้าเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว
ข้าสงสารเองจริงๆเลยวันนี้งั้นคืนนี้เรานอนพักในป่านี้กันก็ได้ป่าแถบนี้ยังไม่ค่อยมีสัตว์ป่าหรอกเราก่อกองไฟกันนอนที่โคนต้นไม้นี่แหละค่ำคืนนั้นทั้งสองนั่งคุยกันข้างกองไฟความใกล้ชิดและบรรยากาศมันทำให้พรานเชษสารภาพความในใจออกไปในที่สุดวันนี้เอ็งรู้ไหมตั้งแต่ที่ข้าเติบโตมาจนถึงตอนนี้ ข้ายังไม่เคยเจอใครถูกใจจนกระทั่ง ข้าได้มาเจอเอ็ง ข้าถึงได้รู้ว่า เอ็งคือผู้หญิงที่ข้า รออยู่
อย่ามาแกล้งหลอกข้าเล่นเลยพรานเชษฐ์ข้ามันก็แค่หญิงชาวป่าซื่อๆคนหนึ่งเท่านั้นมิทันเล่ห์เหลี่ยมใครหรอก
จริงสิข้าพูดจริงๆนะจะให้ข้าสาบทสาบานก็ได้ว่าข้าเนี่ย หลงรักเอ็งแล้วล่ะวันนี้ข้ารักเอ็งตั้งแต่ ครั้งแรกที่เอ็งหันมาสบตากับข้าแล้วถึงเอ็งจะไม่รักข้าตอบข้าก็ไม่โกรธนะยังไงข้าก็ยังจะช่วยเหลือเอ็งให้กลับถึงบ้านของเอ็งอย่างปลอดภัยข้าสัญญา
ความจริงข้าก็ถูกชะตากับท่านตั้งแต่แรกเจอแล้วเหมือนกันพรานจะว่าข้าใจง่ายก็ได้ แต่ข้ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
วันนี้พูดออกมาจากใจจริงชายหญิง เมื่ออยู่กันลำพังเพียง2 ต่อ 2อย่างใกล้ชิดท่ามกลางความรักและธรรมชาติทั้งสองจึงได้เสียเป็นผัวเมียกันตั้งแต่คืนนั้น จนกระทั่งรุ่งสาง เสียงนกกาเปล่งร้องตอนรับเช้าอันสดใส ขณะที่พรานเชษฐ์ยังคงนอนกอดหญิงคนรักอย่างมีความสุขพลันนั้นกลิ่นเหม็นเน่าโชยฟุ้งแตะจมูก เขาเบิกตาโพลงด้วยใจตระหนกแล้วเอี้ยวตัวลุกขึ้นมองวันนีที่หลับอยู่ทันใดพรานเชษฐ์ถึงกับผงะเมื่อใบหน้าอันสวยหวานของเธอเน่าเละไม่เหลือเค้าเดิมพรานเชษฐ์ร้องตกใจออกมาไม่รู้ตัว เขาถอยตัวออกห่างหญิงสาวจนวันนีสะดุ้งตื่น ด้วยเสียงร้องที่ดังก้องป่าของพรานหนุ่ม แต่แล้วใบหน้าที่งดงามก็กลับมาปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีอะไรหรือเจ้าพรานเชษฐ์ ทำยังกับเห็นผีซะอย่างนั้น
คือ ไม่มีอะไรหรอกเจ้าวันนี้ ข้าคงจะหลับลึกก็เลยฝันร้ายไปอะหลังจากการสนทนานั้นก็เป็นเวลาเช้าตรู่ ทั้งสองเดินจูงมือกันกลับเข้าไปยังหมู่บ้าน พรานเชษฐ์พาวันนีมาทำความรู้จักกับพ่อแม่ และได้บอกความจริงไปว่า วันนีเป็นเมียของเขาแล้ว
เป็นผัวเมียกันแล้วงั้นหรือ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหน ทำไมเองถึงไม่รอศึกษาดูใจกันก่อนล่ะเชษฐ์
ป้าสาแม่ของพรานเชษฐ์พูดออกมาด้วยความไม่พอใจเนื่องจากหลายวันก่อนป้าสาเพิ่งไปทาบทามลูกสะใภ้ไว้นั่นเองก็ช่างมันเถอะแม่สาเอ้ย ลูกเรามันโตจนถึงวัยกลางคนละ ให้มันตัดสินใจเอาเองเถิด
แม่ก็เพิ่งไปทาบทามหนูก้อยเอาไว้แล้วด้วยสิฝ่ายหญิงเขาไม่ปฏิเสธด้วยละหนูก้อยทั้งที่นิสัยดีมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่สำคัญทำกับข้าวอร่อยด้วยนะ
ป้าสาเลือกพูดออกมาตรงๆโดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของวันนีเลยพรานเชษฐ์เห็นวันนียืนคอตกหน้าเศร้าเขาจึงเข้าไปกอดข้างๆกายของเธอทันทีโธ่แม่ยังไงวันนี้ก็เป็นเมียของข้าแล้วอะและข้าก็รักวันนีด้วยข้าไม่ได้รักก้อยเลยนะแม่ปล่อยลูกมันไปเถอะแม่สาเอ้ย
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ให้เองพาเมียของเองไปอยู่กินที่กระท่อมที่สวนมะม่วงกันแล้วกันนะ
ป้าสาพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจนักและแล้วค่ำคืนนั้นพรานเชษฐ์ก็พาเมียสาวของเขาไปนอนที่กระท่อมกลางสวนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขามากนักเอ็งอยู่ที่นี่ได้ใช่ไหมวันนี้
อยู่ได้จ้ะข้าอยู่ที่ไหนก็ได้ขอเพียงมีพรานเชษฐ์อยู่ด้วยก็พอ
งั้นพรุ่งนี้ข้าจะไปถามทางที่ไปยังหมู่บ้านดอนสูงกับผู้ใหญ่ยวนและข้าก็จะไปส่งเองและที่แน่ๆนะข้าจะขอทาบทามกับแม่ของเองเรื่องสู่ขอเองด้วย
ข้าขออยู่ที่นี่ต่ออีกสัก 3-4 วันจะได้ไหมคือข้าไม่อยากจากพรานเชษฐ์ไปไหนเลยแม้แต่วันเดียว
ได้สิจ๊ะเมียพี่
ใครมานอนตายในป่านี้นะ นี่ข้าตายไปแล้วหรือนี่ ไม่จริง ไม่จริง
รุ่งเช้าวันดีสะดุ้งเฮือก ตื่นจากการหลับไหลด้วยความตกใจ เธอเดินร้องไห้ออกมานั่ง ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งหน้ากระท่อม เธอพยายามทบทวนความคิด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ แล้วภาพเมื่อ2 วันก่อน ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหม ช้างมันจะทำร้ายข้า
เมื่อความทรงจำกลับมา วันนี้นั่งร้องไห้ด้วยความเสียดายชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้คนเดียว เมื่อตั้งสติและทำใจได้ เธอจึงกลับมาที่กระท่อมที่มันเป็นรังรัก ของเธอกับพรานเชษฐ์
นี่มันคืออะไรกันแน่ และทำไมข้าถึงสัมผัสกายกับพรานเชษฐ์ได้นะ
เธอยืนคร่ำครวญอยู่ที่หน้ากระท่อม แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงตะโกนร้องเรียกดังออกมาจากภายในกระท่อม วันนี้ วันนี้ พรานเชษฐ์ตะโกนเรียกหาเธอ พร้อมทั้งเปิดประตูออกมา แต่เขาก็ต้องพบเข้ากับวันนี้ที่ยืนร้องไห้อยู่หน้ากระท่อม วันนี้เอ็งเป็นอะไรไปอ่ะ และเอ็งไปไหนมา ข้าตามหาเอ็งไปทั่วเลยนะ พรานเชษฐ์ พูดพร้อมทั้งเดินเข้ามาโอบกอดเธอ วันนี้รีบเช็ดน้ำตา แล้วเอ่ยขึ้นว่า
ข้าฝันร้าย เลยไปเดินเล่นมาจ้ะ
ที่เอ็งร้องไห้เนี่ย เอ็งกำลังคิดมากเรื่องของแม่ข้าใช่ไหม
เปล่าหรอกจ้ะ พรานเชษฐ์พรุ่งนี้พาข้าเข้าป่าไปอีกได้ไหม
ทำไมเหรอ เอ็งอยากได้อะไรในป่า เดี๋ยวข้าจะไปหามาให้ เอ็งรอข้าอยู่ที่บ้านก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
คือข้ามีอะไรอยากให้พรานเชษฐ์ดู
ได้สิ งั้นพรุ่งนี้เช้า เราจะเข้าป่ากัน ไปนอนพักกันเถอะ รุ่งเช้าวันต่อมา สองผัวเมียเดินเข้าไปในป่า กระทั่งตะวันบ่ายคล้อย โอ้ย เหม็นอะไรตายอ่ะ กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ พรานเชษฐ์พร่ำบ่น แต่แล้วทั้งสอง ก็ได้ยินเสียงชาวบ้านเอะอะอยู่ไม่ไกล พร้อมทั้งเสียงร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เรารีบไปดูกันเถอะ พรานเชษฐ์เอ่ย พร้อมทั้งจูงแขนวันนีไป แต่วันนีชะงักเท้าไม่ยอมเดินตามไปด้วย
พรานเชษฐ์เดินไปดูเถอะ ข้าจะยืนรออยู่ที่นี่
เมื่อไปถึง เขาก็พบเข้ากับศพที่กำลังห่อด้วยผ้า เพื่อนำกลับไปทำพิธียังหมู่บ้าน พรานเชษฐ์รู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมา จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
วันนี้ลูกสาวของป้ามันโดนช้างเหยียบตาย นี่มันหายไปตั้ง 3-4 วันเพิ่งมาเจอศพก็วันนี้แหละ
ป้าพาแม่ของวันนีพูดทั้งร้องไห้สะอึกสะอื้น พรานเชษฐ์ได้ยินชื่อผู้ตาย ว่าวันนีเขาแปลกใจ จึงรีบเดินเข้าไปดูหน้าศพทันที เขาจดจำได้ ถึงใบหน้าของเธอ จะเขียวคล้ำ และอืดบวมไปมากแค่ไหนก็ตาม พรานเชษฐ์ทรุดเข่านั่งลงด้วยหัวใจที่แตกสลาย โธ่โธ่ วันนี้เราเพิ่งได้พบกันแท้ๆทำไม พรานเชษฐ์คร่ำครวญ ด้วยความเสียใจอย่างที่สุดก่อนที่เขา จะวิ่งไปหาวันนี ที่ยืนรอเขาอยู่แต่เมื่อมาถึง เธอก็หายไปเสียแล้ว วันนี้วันนี้ วันนี้ วันนี้เองอยู่ไหนอะวันนี้กลับมาหาข้าเถอะนะ ข้ารักเอง วันนี้ ไม่ว่าพรานเชษฐ์ จะตะโกนร้องเรียกเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่พบเธอแล้ว เมื่องานศพของวันนีผ่านพ้นไปพรานเชษฐ์กลับมาอาศัยอยู่ที่กระท่อมกลางสวนที่ซึ่งเคยเป็นรังรักของเขากับวันนี
เชษเอ้ย กลับไปนอนบ้านเถอะนะลูกนะ ไหนๆวันนี้ก็ตายไปแล้ว เอ็งยังมีคนคอยปลอบใจอยู่นะ
ป้าสามาเรียกลูกชายให้กลับบ้าน พร้อมกับหญิงในหมู่บ้านที่ชื่อว่าก้อย พรานเชษฐ์ เดินออกมาจากกระท่อม เขาเพ่งมองไปที่ก้อย ก้อยส่งยิ้มให้เขา
พี่เชษกลับไปนอนบ้านเถอะนะจ๊ะ อย่าอยู่ที่นี่อีกต่อไปเลย
พรานเชษฐ์ยืนมองก้อย เขากำลังครุ่นคิดว่า เขาจะไปแต่งงานกับก้อย แล้วไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติทั่วไป หรือว่า เขาจะรอวันนี้ เมียผีอยู่ที่กระท่อมหลังนี้
ว่าอย่างไรจ๊ะพี่เชษ ข้าพร้อมที่จะดูแลพี่เชษนะจ๊ะ ข้าไม่อยากให้พี่เชษต้องจมอยู่กับความเศร้าอีกต่อไป
หล่อนพูดออกมาด้วยใจจริง ข้าขอบใจเองมากนะก้อยแต่ข้า จะอยู่รอเมียข้าที่นี่ ค่ำคืนนั้น ขณะที่พรานเชษฐ์กำลังฝัน ถึงวันนีเมียผีของเขาอยู่ แต่แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะ รู้สึกว่ามีใครมานอนกอดเขาอยู่ข้างๆวันนี้เอ็งกลับมาหาข้าแล้ว
เพราะข้ารักพรานเชษข้าจะอยู่กับพรานเชษที่นี่
ขอบใจเอ็งมากนะวันนี้ที่เอ็งไม่ทอดทิ้งข้า
ข้ากลับมาจัดการแม่ของพรานต่างหากละขัดขวางความรักของข้าดีนะ
คืนแสงจันทร์สลัวจู่ๆกาดำตัวใหญ่ กรีดร้อง บินว่อนอยู่บนหลังคาบ้านของป้าสา ขณะนั้นลุงช่วงป้าสาพ่อแม่ของพรานเชษฐ์กำลังช่วยกันทำขนมไว้ขายในวันพรุ่งป้าสาหยุดมือแล้วบอกให้ลุงช่วงสังเกตการกาตนนั้นไม่นานมันเริ่มเดินเหยียบ จิกกัดหลังคาสังกะสี เหมือนกำลังจะขู่คนสูงวัยทั้งสองป้าสาหยิบมีดพระขึ้นมาได้วิ่งลงเรือนเพื่อขู่อีกาดำคืน
น้อยแน่ไอ้กาจันไรมาร้องไห้อัปรีอะไรแถวนี้วะไม่จะฟาดด้วยพระซะเลยไปจะไปไหนก็ไป
เหมือนกับว่าเสียงกร่นด่าของป้าสาจะได้ผลกาดำบินโฉบหนีขึ้นเหนือฟ้าทิ้งไว้เพียงความเงียบเพียงครู่แต่แล้วป้าสาต้องเผชิญกับร่างผีสาววันนีที่มีสภาพศพที่บวมอืดน่าขยะแขยงแฝงไปด้วยความน่ากลัวอันสยดสยองป้าสากำมีดพร้าไว้แน่นแม้ปากอยากขยับขาอยากจะวิ่งกลับทำไม่ได้เลยสักอย่างทันใดนั้นวันนีที่เต็มไปด้วยความแค้นใจเธอปรากฏตัวต่อหน้าแม่ผัวปลุกความชั่วร้ายจากวิญญาณออกมาเธอปรีร่างเข้าใส่ป้าสากระชากคอเอาหน้ามาประชิด
แกไม่อยู่ส่วนแกนะมึง รังเกียจกูนักใช่ไหม
เธอดึงมีดพระจากมือป้าสา แล้วจ้วงเข้าแทงดับแค้นอยู่หลายครั้ง ทันใดลงช่วง วิ่งลงจากเรือนมาเห็นแกก็ตกใจแทบช็อก กับภาพที่เห็น เมียกำลังถูกวันนีฆ่าตาย ลุงช่วงตะโกนเรียกพานเชษให้ดังที่สุด จนเสียงของแกกังวานกระทบหูลูกชายผู้หลับไหลอยู่ในภวังค์เมียผี พรานเชษ วิ่งหยิบปืนลูกซองมาอย่างบ้านของตน เขาแทบเข่าทรุดไปอีกคนเมื่อเห็นว่าวันนี้กำลังพรากชีวิตป้าสาแม่ของเขาอยู่ หยุดหยุดหยุดเถอะวันนี้ข้าขอร้องอย่าจองเวรกันไปกันมาอีกเลย
แต่แม่ของพี่ขัดขวางความรักของเรานะพี่จะเลือกใคร
เอ็งอย่าให้ข้าต้องเลือกเลยพรานเชษหลับตาลงเพียงครู่พร้อมขยับปากท่องบทสวดบางอย่าง เขาหยิบกระสุนปืนปลุกเสกขึ้นมาเป่า แล้วยัดลงลำกล้องหันปลายกระบอกปืน เล็งมายังเมียผีเสียงปืนดังสนั่นทั่วบริเวณกระสุนอาคม พวยพุ่งถลาเข้าหาร่างวันนี มือของวันนีผงะออกจากป้าสาแรงปะทะ ทำให้ทั้งสองล้มลงที่พื้นคนละทิศคนละทาง วันนีถูกกระสุนอาคมเล่นงานจนตัวของเธอ เปื่อยละลายเหลือแค่เศษกระดูกด้านลุงช่วงปรีเข้าไปกอดศพป้าสาด้วยความเสียใจ พรานเชษฐ์เดินเข้าไปดูแม่น้ำตาเอ่อนองด้วยความรักของตนและผี ทำให้ป้าสาต้องมาจบชีวิตลงเช่นนี้ หลังจากจัดการพิธีศพของแม่ พรานเชษฐ์ขอขมาลาบวชกับลุงช่วง เพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับป้าสาและวันนี้ เวลาล่วงเลยไป พระเชษฐ์ซึ้งในรสพระธรรมท่านตั้งใจบรรพชาตลอดสิ้นชีวาและตัดกิเลสทางโลกได้อย่างแท้จริง